I know he is the king but I don't understand why we have to do this and why the king is everywhere ผมกําลังวิ่งโดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทําไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติผมแค่มาวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้นวันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่าทําไมหมนูต้องมายืนเรียงแถวย่ิมถนน ถ้าทำไมคนอื่นๆถึงดูมีความสุขนักท,ท,ทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น Excuse me, who is he? Why is he everywhere? ในหลวง I don't understand ไม่ใน In, In In your home. เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงมีความสุขเพราะในหลวงไม่เพียงแค่ผ่านเอกไปแต่ทรงเห็นประชาชนของพระองค์พี่ต่อยครับพี่เราวิ่งเฉลิมเกียรไง วิ่งเฉลิมพระเกียรติไม่ใช่การวิ่งเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยแต่คือการที่ทำให้คนไทยได้มองเห็นซึ่งกันและกัน I don't see just a picture of the king I see the heart of Thai people